มิจฉาทิฏฐิ ความถือผิดด้วยอาการสิบเป็นไฉน ทิฏฐิคือความลูบคลำด้วยความถือผิดแห่งมิจฉาทิฏฐิ อันกล่าวถึงวัตถุอย่างนี้ว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล ทิฏฐิไม่ใช่วัตถุ วัตถุไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิเป็นอย่างหนึ่ง วัตถุเป็นอย่างหนึ่ง ทิฏฐิและวัตถุนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิที่หนึ่ง ซึ่งมีวัตถุผิด มิจฉาทิฏฐิเป็นทิฏฐิวิบัติ ละถึงเหล่านี้เป็นสังโยชน์ แต่ไม่ใช่ทิฏฐิ ทิฏฐิคือความลูบคลำด้วยความถือผิดแห่งมิจฉาทิฏฐิ อันกล่าวถึงวัตถุอย่างนี้ว่า ยัญที่บูชาแล้วไม่มีผล ละถึงการบวงสรวงไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่บุคคลทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี สัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นก็ไม่มี สมณพราหมณ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ทำโลกนี้และโลกหน้าให้แจ้ง ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วสั่งสอนประชุมชนให้รู้ตามไม่มีในโลก ละถึง บุรุษบุคคลผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิย่อมมีคติเป็นสอง ละถึง เหล่านี้เป็นสังโยชน์แต่ไม่ใช่ทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิมีความถือผิดด้วยอาการสิบเหล่านี้